สวัสดีครับ วันนี้คลิปเจมส์เดคอพาทุกท่านมา ดูงานตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ของหมู่บ้านเศรษฐสิริพระรามห้าครับ เป็น งานบ้านเดี่ยวนะครับ เป็นงานตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง วันนี้พิเศษยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับ
Have a moment. And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm. Can you see the vision? Everything in this world will be okay.
ตอนนี้ก็ พวกพี่ช่างกำลังเก็บงานกันอยู่เลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปชมเลยครับ เก็บงานกันอยู่ด้วยนะครับ ต้องขึ้นมาชั้นสองนะครับ อ่าตอนนี้กำลัง เก็บกวาดกันอยู่เลยครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับ ฝั่งที่เห็นนี้ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตรงนี้เป็นกระจกเงานะครับ บริเวณนี้เป็นหน้าต่างนะครับ ก็ เป็นหน้าต่างอยู่ริมผนังเลย แต่ว่า เราทำเป็นบานกระจกสไลด์ นี่ครับ ปิดเข้าไปนะครับ ก็ หน้าต่างก็จะหายไปเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งครับ ข้างล่างก็เป็นลิ้นชักครับ นะ โอเค ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักแบบ soft close นะครับ ดันไปนะครับ มันก็จะ soft ไปเลยนะครับ เป็นรางลิ้นชักของฮาฟเล่นะครับ ดันให้ดูอีกครั้งนะครับจะไม่กระแทกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับ อันนี้ประตูห้องน้ำ เดี๋ยวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวตู้เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ หน้าบานเป็นสีดำเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับ เปิดมานะครับ ข้างหน้าเป็นลิ้นชักครับ อ่าตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ เปิด ก็มีไฟในตู้ด้วยครับ นี่ด้านบนเป็นราวแขวนนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นลิ้นชัก ส่วนของลิ้นชักก็เรียงอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ทุกอันเป็น soft close หมดเลยนะครับ โอ้ อ่า บานประตูเป็นแบบบานพับนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นตัวตู้เป็น เป็นตู้อีก step หนึ่งเลยนะครับ เก็บของได้นะครับ ข้างบน มีไม้คั่นกลางนะครับ แล้วก็ เก็บของได้ถึงชนฝ้าเลยนะครับ จากตรงเนี้ยเนี่ยจากพื้นตรงข้างล่างนี่ครับ ถึงราวนี้ประมาณสองเมตรนะครับ ตัวบานพับตรงนี้นะครับ เป็นแบบ soft close เหมือนกัน อ่า เห็นไหมครับ เป็น soft close ค่อยๆปิดแล้ว เห็นนะครับ ตรงนี้ก็ เป็น soft close เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูอีกตู้หนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ ข้างล่างเป็นลิ้นชัก แล้วก็เปิดไฟนะครับ ส่วนลิ้นชักก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น soft close หมดเลย นะ ไฟด้านล่างด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบ ที ห้า นะครับ เป็นแสงออกสีเหลือง ตัวราวเป็นราวสแตนเลสนะ แป๊บลูกไข่นะครับ ตัวนี้ สามารถถอดออกได้นะครับ แข็งแรงทนทานนะ ใส่ตู้เออเสื้อแขวนเสื้อผ้าได้เต็มเลยราวเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของมือจับเนี่ยเป็น ตัวหน้าบานเป็นแบบเมลามีนสีดำนะครับ แล้วตัวมือจับก็เป็นอลูมิเนียม ตัวอลูมิเนียมก็เป็นสีดำด้านนะครับ มีลักษณะยื่นออกมานิดนึงนะครับ ยาวเต็มตลอดบานเลยนะครับ นี่เป็นลักษณะมือจับนะครับ ส่วนมาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างของตู้ มุมตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ของได้เหมือนกันนะ เอาไว้แอบซ่อนของมีค่าอะไรได้หมดเลยนะครับ บานนี้ก็เป็น soft close เหมือนกัน นะครับ ถัดมานะครับ ด้านข้างของโต๊ะแป้งนี้นะครับ ก็ เป็นชั้นวางของนะ ด้านบนนี้ก็เป็นบานเหมือนกันนะครับ เปิดออกมาครับ ก็มีชั้นวางของข้างใน นะครับ ตัวชั้นปรับชั้นข้างในเนี่ยเป็นชั้น ที่ปรับได้นะครับ เอาเข้าออกได้ นะ ดึงเข้าดึงออกได้ ครับโอเค อ่าพิเศษสุดๆเลยนะครับ มุมนี้มุมนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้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 ด้านด้านสันตรงนี้ ครับ มีตู้อีกหนึ่งใบนะครับ ตู้ที่หันด้านออกมาข้างนอกนี่นะครับ ก็เป็นที่ใส่ของเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ อ่า ด้านโน้นเป็นตู้เสื้อผ้านะ ด้านสันตรงนี้เป็นตู้ใส่ของ แล้วก็มีชั้นด้านในด้วยนะครับ ตรงนี้มีปุ่มกันกระแทกให้ด้วยนะครับ เราก็ปิดไปได้เลยนะครับ เอ่อบานพับเป็น soft close แล้วก็ยังมีปุ่มกันกระแทกปิดด้านบนด้านล่างด้วยเลยนะครับ ชั้นพวกนี้เป็นชั้นไม้แบบมีปุ่มปรับระดับนะครับเอาเข้าออกได้ นะใครอยาก ใส่ของสูงๆใหญ่ๆก็ เอาชั้นออกได้เลยนะครับชั้นตรงนี้แข็งแรงนะครับนะ โอเคนะบานปิดก็ soft close นะครับ ตรงนี้เป็นลายไม้นะครับ ผิวนี่เหมือนจริงเลยนะครับมีลักษณะสักๆส่วนตรงนี้เป็นเมลามีนสีดำนะครับ ผิวแบบกึ่งกึ่งด้านกึ่งเงานะครับสวยงามมากสีดำนะครับ ตัวสีดำตัดกับสีลายไม้เนี่ยออกมา ก็ดูขรึมดีนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมลืมปิดไฟนะเดี๋ยวปิดไฟก่อนตึ๊บอ่า โอเคนะครับปิดตู้ก็ไม่มีเสียงดังนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ปิดไฟ ตึ๊บนะครับก็ปิดได้เลย นะครับ โอเค ตรงนี้เป็น งานตู้เสื้อผ้าหน้าห้องน้ำนะครับ ขนาดยาวประมาณ สามเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนของตู้เครื่องแป้งประมาณเมตรสี่สิบ นะ ตรงกระจกตรงนั้นนะครับตรงกระจกตรงนั้นเนี่ยสามารถเลื่อนออกได้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับตอนหลัง นะเอามือจับนะแล้วก็เลื่อนออกมานะครับ ตรงนี้มีรางนะครับตรงนี้ก็มีราง อ่าตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างแล้ว บางที ปิดแอร์นะครับอยากได้อากาศธรรมชาติก็สามารถเลื่อนบานกระจกนี้ได้นะครับก็เป็นหน้าต่าง ของตัวบ้านแล้วคราวนี้อยากปิดแล้วก็สไลด์มาเท่านั้นเอง นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับตัวรางนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ โอเคฝั่งนี้ก็เป็นกระจกนะครับเป็นกระจก fix เป็นกระจกที่ปิดตายนะครับตรงนี้เป็นกระจกสไลด์นะครับ โอเค ก็ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้ทาง inbox Facebook หรือทาง ไลน์ก็ได้นะครับเบอร์โทรติดต่อ ลงให้แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ จะมานำเสนออีกทีนะครับขอบคุณมากครับ
ก็สวยครับสวยมากแล้วก็ทำจริงๆผมทำเอ่องานนี้เป็นงานที่สามแล้วกับคุณเจมส์แล้วก็ รู้สึกว่าก็ชอบทุกงานครับก็เลยเลยเป็นลูกค้าสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องจนหลังนี้ครับ